ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ อืมสีเหลืองนะหิวมะม่วงเลย <laughs>
เอาอย่างนี้บอกได้เลยว่าทั้งหล่อทั้งเก่งด้วยไปคุยกันเลยคุณหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เพิ่งรู้นะว่าคุณหนึ่งอะทำคอลลาเจนตัวที่มันเป็นรีวิวใน TikTok คือเยอะมากที่คุณชมพู่อารยาเป็นคน่ทานแล้วตัวนั้น
ครับผม ใช สักนะ
แล้วเขาทานแล้วสวยมาก
ครับผม
แล้ววันนี้คุณหนึ่งก็มากับ product อีก product หนึ่งซึ่งเป๊กก็เคยเห็นเจ้าตัวเนี้ยใน TikTok ซึ่งรีวิวคือเยอะมาก
ครับ
อืม
แล้ววันนี้ได้เจอตัวจริงเจ้าของแบรนด์เขาหน้าตาคือดีมากนะ
หน้าตาดีด้วย
โอ้โฮ
นะ
หน้าตาดีด้วยเล่าให้ผมว่าผมอาจจะไม่เก่งเหมือนแป๊กกี้ในเรื่องของ
เลิศ
อาครับ
ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือ Secret Forest Cream ครับผม เป็นครีมที่เราไปผลิตมาจากเกาหลีเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือเราไปที่เกาหลีเพื่อไปหาเทคโนโลยีที่แบบอาจจะไม่ ไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็แตกต่างมานะครับ
อืม อืม
ก็คือตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของพวกแบบฝ้ากระ พวกรอยแดงรอยดำที่มาจากสิวด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆคือเม็ดสีต่างๆที่มันแบบผิดปกติเราก็จะช่วยให้ไม่จางลง
อืม ครับ
พวกริ้วรอยต่างๆที่มาตามวัยนะครับ ไปจนถึงพวกแบบรูขุมขนไม่กระชับ หรือว่าอาจจะผิวมัน ผิวไม่ ผิวสุขภาพไม่ดีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่จะช่วยได้ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่มาจากเกาหลีเลย
อืม
รวมถึงตัวนี้ความเจ๋งของมันคือตัวเนื้อครีมอะครับ ถ้าเกิดลองดูแล้วเนี่ย มันจะแบบแตกตัวเป็นน้ำเดี๋ยวพี่พีเคลองดูนะฮะ เนี่ยให้ลอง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 นี่ฮะ
อ่ะ ขอด้วย
ตัวนี้ครับเนื้อครีมมันจะมันจะปังมากตรงที่ว่ามันจะเป็นเนื้อครีมแตกตัวเป็นน้ำ เพราะตอนแรกมันจะเป็นครีมครับ
เออ
แล้วพอเราทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะแตกตัวกลายเป็นน้ำเลย
อู้
อืม
นะฮะมันจะฉ่ำเลยทันทีนะครับผม
ฉ่ำเลยเนาะ ว้าว
นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยพอทาปุ๊บจะเป็นหยดน้ำแบบนี้เลย
เออเออใช่ใช่
จะเป็นหยดน้ำแบบนี้เลยครับ
โอ้อุ๊ยกลิ่นหอมจังเลยอ่ะ
ใช่ ความเจ๋งของตัวนี้ก็คือว่ามันเป็นเนื้อครีมที่ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำแบบนี้
อืม
รวมกับสารสกัด สิบเก้า ชนิดนะครับก็คือมี
ค่ะ
อืม
สารสกัดจากดอกไม้ป่าเนี่ย สี่ ชนิด
อืม
สารสกัดจากสาหร่ายทะเล แปด ชนิด แล้วก็สารสกัดที่เพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยอีก
อืม
เจ็ด ชนิด
โอ้โหตัวนี้
ค่ะ
นะครับ
ชื่ออะไรนะ
Secret Forest Cream ครับผม
เอาเดี๋ยวก่อนอันนี้รู้จักที่แบมแบมเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ค่ะ ใช
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถ้าอุ้ยถ้าเกิดเขาเลือกแสดงว่านี้ต้องดี
่
เอาแน่นอนสิแน่นอน
ใช่ไหม
ครับ
สิ
อ๋อจำได้
แน่นอนสิ
<laughs>
แล้ว Secret Secret Forest Cleansing
ของดีสิเขาดัง มาก ค่ะ
อันนี้เป็น cleansing
ใช่ไหมออกครีม
อันนี้เป็นครีม ครีมอ่ะไม่ได้น้องไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ แต่น้องเป็นพรีเซนเตอร์ตัว cleansing
อ่า อ่ะจำผมจำชื่อนี้ได้อ๋อ่แล้ว
ใช
เนี่ยเลิศมาก
แล้วตัวตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังดังเหรอไปไปกี้
นั่นไง เนี่ยเคยเห็นตัวนี้ไหมโฆษณา
เคยเคยเคยนี้เคยเห็นแล้ว
นี่ตัวแล้วตัวนี้นะ cleansing ที่แบมแบมใช้เนี่ย ก็คือตอนนี้คนนิยมใช้กันมาก แล้วตัวครีมตัวเนี้ยณตอนนี้นะกำลังดังอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยพี่พีเค
อืม
ครับ
อืม
คนก็คือลุมซื้อมาก แล้วไปบอกเลยว่า ราคาเลิศราคาเลิศ
เหรออ่ะดังนั้นวันนี้เรามีผู้บริหารมาแล้วอ่ะขอโปรโมชั่นดีๆเลยนะให้
เลิศ
โอ้ได้เลยฮะ
กับคุยแซ่บ Show นะ
ได้เลยครับผมต้องบอกงี้ว่าวันนี้นะฮะโปรโมชั่นที่เราเอามาให้รายการคุยแซ่บShow ซึ่งผมมาครั้งที่สองเนาะครั้งที่แล้วก็เคยมาแล้วนะครับผม
ใช่
ค่ะ
ก็คือมาในราคาที่แบบดีมากๆนะฮะจากปกติเนี่ยราคาเนี่ยทางเกาหลีเขาตั้งมานะครับว่าขวดหนึ่งเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยตัวครีมตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะ
แต่เรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่ะหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่แต่ว่าเรามองว่าถ้าวันนี้เราคนไทยจะได้ใช้สินค้าดีๆอะครับมันต้องแพงขนาดนั้นไหม
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาขายในราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบ
อยากให้ได้ลอง
เฮ้ย
ใช่อยากให้ได้ลองมันดีมากๆ
กัน
แล้วก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายครับเราวันนี้เรามีโปรโมชั่น สาม กระปุก
ค่ะ
อืม
สาม กระปุกมาในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าพัน กว่าบาท
อุ๊ยเดี๋ยวนะปกติมันถ้ารวมแล้ว ห้าพันสองร้อยหกสิบบาท แต่วันนี้คือให้สามกระปุกในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่แล้วก็แถมนะครับก็คือซื้อครีมเนี่ยสามซื้อครีมนี่สามนะครับ
ค่ะ
อืม
แถมเจลล้างหน้าให้อีกหนึ่งอัน
สุด
อุ้ยเลิ
ใช
ยอดอันอันอ๋อที่
ศ
่
แบบเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งในแพลตฟอร์มอื่นถ้าไม่ใช่รายการเราคุณจะไม่ได้ราคานี้นะให้เฉพาะที่คุยแซ่บshow
ถูกต้อง
นะ
ครับผม
งั้นพี่ถามหน่อยว่าเจ้าครีมเนี่ยกระปุกหนึ่งมันใช้ได้นานขนาดไหน
ถ้าคือด้วยความที่เนื้อมันเป็นน้ำที่พี่เคเห็นมันทำให้เราใช้ได้น้อยหมายถึงว่าใช้น้อยๆแล้วมันจะใช้ได้นาน
อืม
นี่ทาไปสักพักเขาล็อกความชุ่มชื้นได้ดี
อืม เออดีว่ะ
มันจะชุ่มชื้น
มากเลย
เฮ้ยดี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 
มากใช่ครับคือสามารถใช้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเลยคือนาน
อืม ค่ะ
อืม
มาก
ก็คือตื่นเช้ามาล้างหน้า
ๆล้างหน้าเสร็จปุ๊บทาก่อนนอนล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ทา
อ่า ทา
ค่ะ
ได้ทั้ง day ทั้ง
แล้วแล้ว
night
เอาแล้วสมมติว่าเราต้องทากันแดดระหว่างวันอย่างเงี้ยเราล้างหน้าเสร็จแล้วตื่นมาล้างหน้าปุ๊บทาแล้วค่อยกันแดด
ใช่ ลงตัวนี้ก่อนเพราะว่าตอนที่เราล้างหน้าเสร็จปุ๊บรูขุมขนของเราครับมันจะ clean มากพอมัน
อ่าอ่า
clean ปุ๊บเอาตัวนี้ผลักสารสกัดลงไปในเซลล์ผิวชั้นลึก
อืม
เสร็จปุ๊บค่อยเอากันแดดตาม
อืมเข้าใจแล้ว
อืมประมาณนั้น
คุณ
สามกระปุกแล้วก็แถม
ฉ่ำมากเลย
แล้วก็แถมเจ้า cleansing ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมีอีกโปรหนึ่งด้วยครับอีกโปรหนึ่งก็คือซื้อ
พี่ อืม
cleansing สี่
ค่ะ
นะฮะในราคาเดียวกันเลยก็คือ
cleansing ที่แบมแบมใช้เนี่ยนะ
ใช่ซื้อ cleansing สี่คือใครอาจจะไม่ใช่สายครีม
ค่ะ
เป็นสาย cleansing ซึ่ง cleansing เป็นสารสกัดเดียวกัน
อืม
มาจากโรงงานเดียวกันที่เกาหลี
ค่ะ
นะครับซึ่งโรงงานนี้ก็คือแบบพรีเมียมมากๆเนาะตัวนี้ครับสี่ขวดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน
อ่า
และแถมครีมอีกหนึ่งกระปุก
โอ
อ่าเลิศ
ก็คือ้ไขว้กันแบบนี้
ไขว้กันแบบ
อ่ะ
ใช่
นี้
แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกกันนะครับจะเป็นเจ้าครีมเนี่ยสาม
ใช่ครับ
cleansing หนึ่ง
ครับ
หรือ cleansing สี่
สี่
ครีมหนึ่ง
ค่ะ
ถูกต้อง
ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โทรได้ที่ไหนคะ
ถูกต้องโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม สาม เจ็ด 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 หรือว่า ไลน์ นะครับ at sign อาร์ จี shop นั่นเองนะฮะ
อืม
คุณของเขานี่นะแบรนด์นี้บอกได้เลยว่าดังทั้งคอลลาเจนทั้งครีมทั้ง cleansing เพราะฉะนั้นมาวันนี้แล้วราคาคุณได้ราคานี้ในรายการคุยแซ่บshow
โอ้โห
เท่านั้นถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วเป๊กบอกเลยให้รีบซื้อนะใครอยากลองเป๊กบอกได้เลยว่าราคานี้ลองได้เฉพาะในรายการของเราเท่านั้น
สแกนคิว
คือเลิศมาก
อาร์ code หน้าจอได้ก็แล้วกันนะครับเออพี่อยากรู้ลูกค้าที่เขาซื้อไปแล้วเขาใช้แล้วอะ
ค่ะ
feedback เขายังไงบ้าง
ก็วันนี้อยากจะให้ทุกคนได้เห็นรีวิวด้วยแล้วกันนะวันนี้เอารีวิวมาให้ดูนะครับเป็นน้องแพร
ค่ะ
อืม
น้องแพรเนี่ยเขาเป็น graphic designer ซึ่งกราฟิกเขาจะวันๆอยู่แต่หน้าจอคอม
โอ้โดนแสง
ใช่แล้ว blue light อะครับจากคอมมันก็จะเยอะมากแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กที่เป็นกราฟิกมักจะไม่ค่อยได้นอนก็คือ
ค่ะ
อืม
ทำงานกลางคืนหนักๆใช่ไหมซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีพอเป็นวัยรุ่นเราอาจจะยังรู้สึกว่าเรายังโอเคอยู่แต่มันมันไม่ได้ครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าเราอาจจะแบบผิวหน้าไม่แบบไม่กระจ่างใส
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
น้องก็เลยมีคนแนะนำให้น้องได้ใช้ตัว Secret Forest Cream ตัวนี้
อืมอืม
พอน้องใช้ไปครับผิวหน้าก็เลยดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นผิวคือผิวเราเวลาสุขภาพดีอะครับมันจะ
ค่ะ
auto brightening ขึ้นมาเอง
จริง
นะครับแล้วก็ชุ่มชื้นทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีเพราะฉะนั้นก็เลยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เพราะ แล้ว
อืม
คุณหนึ่งเขาก็รีวิวเองอยู่แล้วตอนก่อนคุณผู้ชมหน้าคุณหนึ่งก็ไม่ได้สดใสขนาดนี้นะหน้าคุณหนึ่งนี่ก็คือแบบ
ถูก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  ใช่ เละเทะตุ้มเป๊ะ
เห็นไหมนี่หน้าคุณหนึ่ง
นี่เหรอ
<laughs> ใช่หน้าผมเอง
นะ ใช่
เมื่อก่อนคือผมเป็นคนที่สิวเยอะมากๆเยอะมาก
แล้วดูดิตอนนี้หล่อแล้วหน้าใส
อุ้ย
ๆใช
มาก
หนึ่งหนึ่งก่ล้าเอาเอารูปตัวเองสมัยก่อนมาโชว์เลยเหรอ
โอ้กล้าครับ คือต้องบอกงี้ว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนหน้าไม่ใสเลยแล้วก็ผิวเราเป็นคนผิวมันมาก
อืม
ใช้สักมันแปดแผ่นนะพี่
อืม
แล้วก็รูขุมขนจะเห็นแบบชัดคือนั่งกันอย่างนี้จะเห็นรูขุมขนเลย แต่ว่าพอใช้ครีมตัวเนี้ยครับเราจริงๆตอนแรกผมผมลองมาหมดทุกทางแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้น ทำมาทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายก็ตอนที่แฟนผมน้องน้องวาวน้ำเป็นเจ้าของแบรนด์โรสโกเนี่ยเขาอยากจะทำผลิตภัณฑ์จากเกาหลี
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยพาเราไปด้วย แต่เราไม่สนใจเลยเราเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เรา don't care เราไม่สนใจแล้วเราก็เลยไป
อ่า
แต่ปรากฏว่าทางแลบเกาหลีเขาก็เลยเอาหน้าผมเข้าไปสกรีนสแกนแล้วเขาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา
อืม
เขาบอกตัวนี้จะช่วยปัญหาที่เราเป็นได้
ค่ะ
อืม
คือมันจะกลับไปช่วยแก้ที่ต้นเหตุ คนเราคือคนไทยมักจะไปพยายามจะหาอะไรที่แบบหายเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเดี๋ยวนี้มัน
แก้ที่ปลายเหตุ
มันแก้ที่ปลายเหตุไม่ดีขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าใช้แล้วไม่หายแล้วก็กลับมาเป็นอีกหรือบางที
ค่ะ
อืม
หายแล้วก็กลับมาเป็นอีก ใช
คุณ
่
แบมแบมยังใช้เลยอ่ะอ่ะ
ครับผม
คุณนะแล้วราคาเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าซื้อแพลตฟอร์มอื่นคุณจะไม่ได้ราคานี้คุณหนึ่งบอกโปรอีกทีนึงเพราะว่าวันนี้เรามีโปรสองแบบค่ะ
ครับ ใช่ โปรที่หนึ่งนะครับก็คือซื้อครีมตัวนี้ สาม กระปุกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแถมไปเลยก็คือ
ค่ะ
cleansing หนึ่ง ขวด
อืม
หรือซื้อ cleansing สี่ ขวดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันนะครับ แถมครีม หนึ่ง กระปุกไปเลย
ค่ะแล้ว
อืม
นะครับ
ของเขาใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
คุณหนึ่งเห็นบอกว่าถ้าเกิดใครซื้อแล้วแบบทำรีวิวทำอะไรให้คุณหนึ่งจะยังไงฮะ
ครับ โอ้ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะครับผม
อ่า
ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษก็คือว่าใครก็ตามที่ซื้อเอาเซตนี้ไปเลยนะฮะ แล้วปรากฏว่าไปรีวิวให้เราในโซเชียลมีเดียแล้วก็ส่งเข้ามาในบริษัทเรา
อ่า
ไลน์ แอดนี้ก็ได้
อืม
ค่ะ
at sign อาร์ จี Shop นี้ก็ได้ ส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราแถมให้อีกหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าอ่าหนึ่งก็คือแถมหนึ่ง
อ่า
สองก็คือแถมสองก็คือแถมแล้วแถมอีกเลย
ค่ะ เห็นบอกถ้ารีวิวถูกใจอาจจะให้ใช้ฟรีด้วย
รีวิวถูกใจไม่ใช่ใช้ฟรีครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ มีแบบรีวิวดีต่อที่สองก็คือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ
อ่า
สิบ รางวัลที่เราถูกใจ
อืม
ค่ะ
รับรางวัลพิเศษมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทไปเลย
เฮ
อ่
นะครับ
้ย
า
ใช่สัก
อ่ะขอเบอร์ติดต่ออีกทีหนึ่ง
นี่
เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม สาม เจ็ด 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 หรือว่า at sign ไลน์
อืม
นะครับ อาร์ จี Shop นั่นเอง หรือว่าสแกน คิวอาร์
คิว อาร์ Code
Code ก็ได้ย้ำ
เขาเขา
ด้วย
นะครับส่งฟรี
ค่ะเขาให้รีวิวดีแบบนี้แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณซื้อนะวันนี้ในรายการของเราและเป็นราคาที่ดีมากและรีวิวคุณรีวิวยังได้ของแถมถ้ารีวิวถูกใจอาจจะได้ของมูลค่า สี่หมื่น บาทเลยนะเอาลองกันดูใช้และเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะสามารถโทรได้ที่
อ่า
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม สาม เจ็ด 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 นะราคาดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีราคานี้ที่คุยแซ่บshow
นี่
เท่านั้น
ครับ
ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะเลือกโฟม สี่ ครีม หนึ่ง หรือครีมครีมครีม
สาม
สาม โฟมหนึ่งโฟมหนึ่งก็ได้นะอ่าเลือกได้
เออ อย่างนั้นนะครับศูนย์
ค่ะ
สอง เจ็ด เก้า สาม สาม เจ็ด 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 หรือว่า ไลน์ at อาร์ จี Shop นะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ที่สำคัญทั้งหมดเนี่ย
ชุ่มชื้น
ส่งฟรีด้วยขอให้โชคดีกับการทำรีวิวนะถ้าทำถูกใจผู้ชายคนนี้แล้วก็มีของขวัญให้เยอะมากเลย
ครับผม
นี
หนึ่งขอบคุณมาก
่
ขอบคุณคร
เลยนะ
ขอบคุณค่
ับขอบคุณ
ทิ้งไว้พี่
ะ
ครับได้ครับเอาไป
อันหนึ่งนะดีของดีของดี
อ่า
เลยครับได้เลยฮะเดี๋ยวให้น้องฟังทิ้งไว้
คุณผู้ชมช่วงหน้าครับพี่ลี่พี่หอยพร้อมกับนิโคลัสหลายคนบอกใครอ่ะมาเจอทุกคนนะ
เฮ้ยแล้วนิโคลัสเขาพาเพื่อนมาเยอะเลย
ใช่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 สักครู่ที่ที่คุยแซ่บshow
อ่า
ครับ
ค่ะ
อันแน่ดูคุยแซ่บshow เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกด subscribe notification ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วย
กุ้งกิ้งนะ แล้วก็ติดตามกันเลยครับโอ้ยของดีเยอะแยะมากมาย